อยู่ข้างหลัง
เออดิปปี้มันเอาไป
ไอ้เหี้ยเดิน ลองลองระเบิดลองระเบิดดิ
ทางนี้ทางนี้
อุ้ย
ตัน
อุ้ยยินปะ อ๋อเสียงเดิน
เสียงอะไร
เสียงท่อ ได้แคคเกอร์ ดูคอนฮีทวะ
เออใช่ใช่ใช่
ได้แคคเกอร์ ข้างบนหัวเราเลยเพื่อนบนหัวเราเลย ไม่ก็ข้างหน้าเราอะ
บนหัวบนหัว
ยิงใครอะ บนหัวบนหัวบนหัว ข้างล่างข้างล่าง เสียงเหมือนข้างล่างเลย
กลับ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 
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
เฮ้ย
เอา
พ่อมึงไงไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้พัด
ใครออกยานวะ
อ้าว
ไอ้พัดโอ้
อ้าว
ทันป่ะ
ทันแหละ
เสียงไอ้เบียร์
ไม่ทัน ไอ้เหี้ยมันลงไปตอนไหนวะเนี่ย มันลงไปตอนไหนเนี่ย
จะเอายานขึ้นทำเพี้ยอะไรแล้ว
แล้วลงไปตอนไหนเนี่ย
กูลงไปเมื่อ
กูจะแบบ
ไอ้โซ่
กี้ไปเอาของไงมึงจะมาทำขึ้นทำ
เออ
โซ่
เพี้ย
ไอ้ไอ้เสียงไอ้เบียร์โคตรสิ้นหวังเลย
ไอ้กูเป็นยังบ้าง
มีคนพยักหน้าตอนกูชี้ที่คันโยกมันมีคนพยักหน้าตอนกูชี้ที่คันโยก
เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยนี่มึงไม่ต้องเฝ้ายานกูสั่งให้มึงออก
มีคนชี้
มึงลงไปเอาของกับเพื่อนแล้วเว้ย
ไอ้กูยัก
ไม่
ไอ้
หน้า
เบียร์มึง
เหี้ยเอา
กูยัก
ฟังกู
ขึ้นลิฟต์เลย
หน้าแต่กู โอ้ย
คือเบียร์มึงฟังกูนะคือกูชี้คันโยกมีคนพยักหน้าไอ้เบียร์มึง
โคตรเหี้ยเลยเว้ย นี่ไงนิ้วกลางสองนิ้วเลยไอ้แบบ
ไม่กู กูเห็นมึงมองตรงนี้กูก็ยิงไอโซ่
ไอ้เหี้ย
ไม่กูก็ยิงไอเบียร์เข้าม
ไอ้เหี้ย
อืม
า
กูก็ว่าไอ้โซ่มันตายไปแล้วนะ
กูก็ยิงไอเบียร์เข้ามา
อัลลอฮูอักบาร์ เฮ้ย แม่งเอ้ย
คอยเฮดกูเห็นแล้ว
โคตรตกใจเลยเมื่อกี้ มีกล่องของขวัญชิ้นหนึ่งอะ
เมื่อกี้มึงถอยไปมาห้องตันด้วยเมื่อกี้มึงถอยไปมาห้องตันด้วยเลยบล็อกกันให้
เอาห้องตันเหรอเมื่อกี้
เออตัน
ห้องนิ่งยืนเล่น เอ๊ะ วันนี้เก้าอี้โดนตีอ่ะ
เสียงดังปังเลย ใครว่าเสียงน้ำปังเลย โอ้โห เสียงสั่งตาย
นี่ไงสั่งตายอ่ะมาแล้วนะศพ
เมื่อกี้ตอนเขาจะออกมาใช่ไหมระหว่างกดประตูได้ยินเสียงปังแล้วก็ออก
น่ะตามนั้นแหละสภาพนั้นแหละ
อันนี้ใครไอโซ่เหรอ
ช่วยไม่ทัน
ไอโซโดน
ใช่
ใช่ส่งอะไร
คือเตะมาปังเลย
มีไฟฉายไหม
มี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 
น่ะกูจะไปสำรวจทางหนีไฟว่ามันไปทางไหนอ่ะไปลองเดินดู
โคตรหาไอโซ่อะอยู่นิ่งๆไว้ปักปัง ทุกคนแม็กกระโดดมาแม็กได้ยิน
เมื่อกี้เมื่อกี้เขามันจะกด
เรียบร้อย
ปัง
สิ่งที่เขาได้ยินครั้งสุดท้ายก่อนกดออกประตูคือเสียงปังเลย
ไม่แล้วแล้วมึงปล่อยกูคอยเฮดเกือบเอากูตายเฮีย
เนี่ยก็ตามสภาพนั้น
เฮียนี่โต
ฉายหน่อยไฟฉายหน่อย
ไม่ใช่
ทิ้งมาแล้วนะตรงพื้นอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เออ
ปึ๊บอ่าแล้วกูโดดไม่ขึ้นแล้วทำยังไงวะ
คือแบบคือแบบ
เออต้องไปยังไงพี่
เออ
<laughs> สวัสดี สวัสดี
มันติดไอ้โซ่อะ
คือฟ้าผ่า
ไม่โดด
ไม่ไม่ไม่ใช่น้ำท่วมใช่ไหม
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ซอมบี้หน้าชื่ออะไรมีแค่
เราต้องไปทางไหนวะ
ผ่ามาผ่า
แต่เปียสักหนึ่ง อ๋อเออมันมีมันมีฟ้าผ่าแต่ถ้าเลยไม่มีฟ้าผ่า
นั่นดิทางไหนวะ
มี
เดินไปตามไปตรงไปตรงไปตรง
มีฟ้าผ่า
โอ้ย
ไอตัวอะไรวะ ไอตัวตัวอะไรกัน
ทางหลักไปทางซ้ายกูจะขึ้นทางหนีไฟ
ไปด้วย
โอเค
มีคนเพจเซฟ
ได้ไม่พอไหน ต้องกระโดดไปโซ่
นี่จะดูช
บ้าเว้ยเก็บของมัน
ไปทางไหนวะเฮ้ยสะพาน
แล้วแล้วดาวใหม่ต้องไปทางไหน
สะพานไอ้ฟุก
สะพานเนี่ยเหรอ
สะพาน สะพาน
ชิบหายแล้ว
เราไปทางอื่นกันดีกว่า
ไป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 เรา
<laughs> สะพาน
ไม่ต้องมอน
มาเขารอดูเลย
กูไปดีกว่า
<laughs>
กูไปดีกว่า
ปล่อยกูปล่อยกูคนเดียว อย่าแล้วเว้ย เพื่อน
ยืนเลย
เอ้ย ไม่ได้น่ากลัวเลยเว้ยมันจุกได้
ก็เดินไปดิ
ใช่
เห็นกูสิ เห็นกูหรือยัง มันไม่เห็นแม่
ไม่ปิดไม่ทันดิ
อ่ะไอ้ไอ้โซ่มึงออกไปวิ่งดิ
ไอ้รอบอีกรอบมันไม่เห็นไม่เห็นโซ่มันไม่เห็นโซ่มันไม่เห็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะมันเปิด เฮ้ยเฮียอะไรสัตว์
นี่อะไรเนี่ย
เสียง
เสียงเหี้ยเลย
ไม่ได้
มันโมโหอะไรไหมนะ
เฮ้ย missile
โอ้โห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 
ไม่ไม่
missile
ออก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 
ไป ไอ้เหี้ย
missile
ไอ้สัตว์เกิดตายกันหมด
โอเค
อย่างนี้อย่างนี้
อ้าว
โอเค
เจอกันเว้ย
ไป
เฮ้ยระเบิด
มึงออกไปดิ
ออกไปดูออกไปดูสิ
มึงออกไปดูออกไปดู
ออกไปดู ออกไปดู
ออกไปดู
ขอ
เอาละทหาร ข้าจะถือ
เราจะจดจำเราจะจดจำทุกคน
เราจะเหลือรอดกี่คนเราต้องถือนี่ไป
อ่ะ
Let's go
ไป
เริ่มตัวบินไปข้างบนตัวหนึ่งนะ
ถ้ามันไม่เห็นเราอ่ะก็ไม่เป็นไรเว้ย
เห็น
กูวิ่งตามมึงอยู่
ทางไหนวะ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ย
ทางไหนวะ
ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ ทางไหนวะ
ไอ้ขี้ใครตายยังวะ
ชิบหายแล้วทางไหนวะ
สู้ข้างมาเพื่อน ไม่มีทางรอดไอ้สัส
อืม
ไม่มีทางรอด
เฮ้ยนี่เจอยานแล้ว
มาเร็ว
โอ้ย missile เต็มหน้าเลย
ว้า
ไอ้ปิดประตู
เปิดเปิดเข้ามาเข้ามา
ตายแล้วเปล่า แม่งสงครามโลก เข้ามาเข้ามา <laughs> ไอโซ่ตายแล้วเหลือไอเติ้ล ไอเติ้ลหนีอยู่ โอ้โห
ลาก่อน
ลาก่อนเติ้ล
ลาก่อน
ไอ้เติ้ลสูญหาย
Missing
ไม่กลัวหรอกไอ้เหี้ยไอ้โซ่ไม่โดนหรอก
ตาย
อะไรแดงๆ
ไม่มีของเหรอวะไอ้ฮีเตอร์เหรอวะ
เฮ้ย
มันคืออะไรวะแม็ก
มันคือกับดักอะ
ก็ว่าอะไรแดงๆไงเฮีย
แดงกู
มัน
เอ้ย
รู้ยังว่าแดงๆรู้หรือยังไอ้เหี้ย ลุกเอาศพมันกลับ
เอออย่าโดดเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อนี่ไงท่อเปิดสวัสดี
เจอ nutcracker
ตรงไหนตรงไหนเออต่อมาล่อมายิงแล้วมันอ่ะ
ยิงแล้วมันยิงแล้วมันยิงแล้วไอ้เหี้ยแม่ง
ลองมา
มันอยู่ไหน
อยู่ข้างในเติ้ล ตายแล้วเติ้ล
เงียบ
ไอ้เติ้ลจะตายแหละวิ่งเงียบๆอย่างงี้นะเหี้ย
ไม่มีข้างนอกเปิดประตู มาไม่มีอะไร ไม่มีตายแล้ว
ไม่ต้องกูยังไม่ตายเหี้ยมาไม่ต้องรับ
ไม่ทันละ
ไปเลยเข้าไปเอากันเอากันเอากัน ต้องสนใจบูมบ็อก
เฮ้ย
เบาเบาเบาอีกรอบเบาอีกรอบเบาอีกรอบเบาเบาเบา
ใครถืออะไรมี
ไอ้ใครโดนฟ้าผ่าตายวะ
ใครถืออะไรนอนจมเลยเติ้ลเลย
ใครโดนฟ้าผ่าตายวะน่ะเต็มตาเลย
ไอ้เติ้ลเนี่ย
ฮะอะไรวะเนี่ย ไอ้ แม่งเอ้ย
Ending เออนี่ไม่ใช่เพื่อนฉัน <laughs> This is not my friend bro.
ไอ้โซ่
Don't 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 bro don't don't do that bro. Hello, hi guys. Hello, is a jester in the world.
เฮ้ย
Jester in the world. Jester in the world.
เก็บเลย
You pick I pick uh,
ไป เลย
Jester in the world. Jester in the world.
ทำไมเมื่อกี้มันหมุนอย่างนั้นวะ นั่นไงว่าแล้ว มีพั่วไหมไม่มีด้วย เฮ้ย
สวัสดีชาววาโลแรนต์
สวัสดี คนผู้โดน
หนึ่งกูขอถาม
ไอโซ่ไม่บอกไอเบียร์
กิน
กูขอถามก่อน
ไม่มีเจเตอร์มีในฐานไอสัตว์
อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูโดนเจ็ต
อ่ะฮะ
เจ็ตเตอร์อยู่ ไอ้เหี้ยกูถือทองกูหนักร้อยห้าสิบปอนด์ไอ้เหี้ยกูเดินไม่ออก
เขาเห็น
ไอ้นี่กูกูว่าทองมาแล้วเบียร์
แล้วกูต้องมานั่งหนีพวก mimic อีกไอ้สัส
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สิ่งที่เขาสิ่งที่เขาเห็นในจอคือมันมีอะไรไม่รู้แดงๆพุ่งมาชนไอเบียร์ตาย
ไอโซ่เข้าออกสองรอบแต่มันไม่บอกว่ามีเจเตอร์อยู่ในฐาน
แอดเดสกี อ๋อมัวแต่ตกใจ Mimic อยู่ลืมเรื่อง Jester ไปเลย
แล้วแล้วแม่งไม่บอกไอ้แม่น้องไอ้เติ้ลตามมันก็เจอ
เรียบร้อยพี่คิดว่ามัน
mimic ไงแม่งไม่บอกเลยนะ
ตะเต็มเต็มเต็มเปิดแล้ว
เอาเหลือเก็บเลยเนี่ยไม่ขาย
แม็กใส่ดิ
ไม่ขายแล้วไม่ขายแล้ว
ไอ้
ไม่ขายแล้วไม่
เอากดนิดเดียวมันติดเลย
เอ้ามันเกิดบนยานอันนี้ด้วยอ๋อตายเลย
กูจะสานต่อไอ้เหี้ย
อันเนี้ยกูอันดับนี้นะในคอนเทนต์นี้
บี
บี
บี บี
B
บี
บี
E
บี
D
บี
บี
ดัก
บี
บี
เก็บของหนึ่งชิ้นแล้วออกรักษาชีวิต
เออ
ฮัลโหลเบียร์
ที่นี่ที่เก็บของแล้วออก
เจ
Jester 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 มันร้องเพลงแล้วไอ้น้องไอ้เนี่ยแนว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 
เจเตอร์ ไอเบียร์
นี่เราจะให้ไอเบียร์อยู่คนเดียวเพราะเบียร์เก่ง
แสดงว่าเจออะไร
ปล่อยเบียร์เดินคนเดียวกัน
อ๋อกูนึกว่ามีอะไร
เราก็ไม่ใช่กูใช่ไหมนี่มันหมุนไปหมุนมาเนี่ยให้มันตายแล้ว
ไอ้ยน่า
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เสียง
เฮ้ยเหี้ย กลัวอะไร
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยอย่าให้มันจับอย่าให้มันจับ
ไอ้
เขาเรียกอะไรอะ
ถึงว่าเสียงเหี้ยอะไร
ลงถึงแหล่งเขาเรียกถึงแหล่ง ไปเลย
โอ้พี่น้องครับ พี่น้องครับ
เฮีย วับวับเดี๋ยวนี้นะบัดนาววับ ไอ้ยักษ์เฮีย มึงไปออกเอาของสี่ชิ้น
สวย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 
ไอ้เหี้ย
วาร์ปทันว่าเอากรอบไปแล้ว เอากรอบไปแล้ว อ่ะขึ้นยาน
ไม่ทันเหรอกดไม่ทันช้าไปดิ
วาร์ปไม่ทันมันเคี้ยวดังกรอบเลยเมื่อกี้ เฮ้ย เกือบเกือบ
เกือบไปกัน
นึกนึกว่าจะออกมาไม่ได้กลับเข้าไปแม่งเอ้ย
ตัวอะไรวะ
ไอ้คอยเฮดตัวเมื่อกี้
คอยเฮดยังอยู่ ไม่มันเป็นทางมาเชื่อมทางหลักไว้
เอาละ
มันมันเชื่อมทางหลักไว้ทางหนีไฟไม่มีอะไรเลย
เบียร์ไม่มันเชื่อมทางหลักไว้ ไปหลักเถอะ
ไอ้ฝูงผึ้งเหี้ยตรงนั้นคืออะไรวะ
ระวังพึ่งนะพึ่งมันข้างไอ้เหี้ย
มันไม่มีที่อยู่
ใครไปยุ่งกับรังพึ่งมันไว้เหี้ยปกติวางไว้ข้างๆไม่เป็นไรเลยไอ้เหี้ยแล้วมีตัวตามมาไม่บอกกูไอ้เหี้ยนี่
ฮะเอาเอามีด้วยเหรอ แล้วก็เพิ่งเห็นว่ามีคนตามมาตอนไอ้เบียร์มันพูดด้วยนะ
เออพวกไม่ยอมเข้ายาน เออมีคนตามมาไม่ยอมบอกกูไอ้เหี้ย
เออ ไม่แต่ในในมุม
เอ้าผม ผมไม่รู้จริงๆเว้ยไอ้เบียร์ผมไม่รู้ว่ามันมีมันมีตัวตามมา
มุม ไม่ เออ กูดูเรดาร์กูเจออยู่เว้ยมันตัวอะไรหมุนๆอยู่ในในกล้องอ่ะ
อ๋อ
หมุนในเรดาร์หมุนๆ
คือเขาไม่รู้เว้ยเขาเห็นแบบเขาเดินออกมาเขาเห็นฝูงผึ้งพิฆาตมันกำลังบินอาละวาดอยู่อะ
มีผีขี่คอ
ผมก็เพิ่งเห็น
ไอโต้มึงใส่ชุดผึ้งแล้วมึงโดนผึ้งกัดได้ไง
เว้ย
ต้องถามว่าทำไมพึ่งไม่กลับหลัง
ผึ้งมันบินไปทั่วเลย
พอเดินออกยานมาเท่านั้นแหละมันใส่เลย
ทำงาน
อยากโดนกินอ่ะ อยากโดนกินอ่ะ
อ้าว ยูฮู
อยากโดนกินอ่ะ
กิน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้ที่หุ่นยนต์ทำงาน
ทำงานทำงาน
ปิดประตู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 
ไปเลยนั่นแหละ
ไอ้เฮียเนี่ย
ใครเป็นประตู
นั่นแหละ
อ้า
เอ้าอยู่ข้างนอกก็รอดไม่ใช่เหรอเบียร์ยิงไปข้างบน เอ้า ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนหลังคาดิเบียร์รอดไม่ใช่เหรอ
ไปสู้เลย
เออตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ยลองเดินเดินกลางนะเดินขอบขอบก็ดีนะมันมีคนดูตรงกลางนะ
ฮะ
ไม่มี
ไหนอะ
กูเคยโดนมาก่อนไม่มีไม่มีตอนนี้ไม่มี
ไอ้คิโม
อ่าลองคีโม
ไอ้ไอ้ไอ้
โอ้ระวัง
กูกับโซ่เจอมาแล้ว
ไอ้
นะจ๊ะระวัง
อ่าคีโม
ระวังนะจ๊ะตรงนี้เลยตรงนี้เลย
คีโมคีโม
เลย
คีโม กูไม่เคยคีโมกูโดนมาแล้ว ลองไปดูลองไปดู
เฮ้ยหน้ากาก
จะใส่เหรอโซ่ เฮ้ยมาแล้วนะ ระวังนะ
ไอ้หน้ากากนั้นน่ะเขาเคยคลิกคลิกแค่คลิกแค่วิเดียวเว้ยแล้วอยู่แม่งกระโดดเกาะหน้าเขาเลยอะ
โอเคแม็กโชคดีเราโชคร้ายแล้วสิบวิยังไม่มาเลย
ตีมัน
อ้า เอาเอาไอเบียร์ตายแล้วเหรอ
แม่เราโซ่
กล้าที่เกียจเล่นโทษทีได้หน้ากากมังงะไง
โซ่เป็นแม็กแม็ก โซ่ โซ่มันอยู่ไหนบอกกูดิ
อยู่ข้างหน้านี่
อันนี้ของใครนี่ของเบียร์ป่ะ
เอาทิ้งไปข้างหน้ากูตายตรงนั้นแหละแค่ตรงบ่อน้ำตาย
อ๋อไอ้บอกคนตรงเนี้ยนะ
บ่อโคลน เออกูมาทิ้งของให้กูกำลังเดินกลับแล้วกูก็โดดไปแบบบึงไม่เหี้ยตรงกลางบ่อเลย
ว้าว อุ้ยห้องใหญ่ห้องใหญ่ มามามา
แป๊บแป๊บเขาเจอของ
painting painting
ไอ้
painting เจอของนะ
อ้า
รอดใช่ไหม ฮัลโหล